สวัสดีค่ะชาว Socialcam วันนี้อ้อมก็มี plan จะไปดูหนังอะไรนะ รัก7ปีดี7หนค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้รอเพื่อนมารับอยู่พอดี จะออกไปพร้อมกับเพื่อนดูรอบ บ่าย4 โมง ตอนนี้กำลังเล่นกับน้องหมา น้องหมาของอ้อมชื่อน้ำหอม มาดูมาดู จ้าเอ๋ นี่ค่ะ น้ำหอมค่ะ อายุ1ขวบใช่ไหมครับ1ขวบกว่าเอง กินนมทั้งป่อง น่ารักมากเลยค่ะ ไปไหนมาไหน เดินตามต้อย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 ตลอดขนาดอ้อมอาบน้ำยังมา <laughs> นั่งเฝ้าอ่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ก็ยังไงวันนี้ ก็แค่ไม่มีอะไรมากแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย